สำนักข่าวของไทยสำนักหนึ่งโดนชาวไทยถล่มยับเพราะอวย JENNIE แบล็คพิงค์แบบไม่ลืมหูลืมตา ถ้านำเสนอข้อมูลถูกต้องก็คงไม่มีใครว่าอะไรให้ เพราะเป็นสิทธิ์ของสำนักข่าว แต่อันนี้บิดเบือนความเป็นจริง ชาวไทยเลยรับไม่ได้นะครับ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปหมดสุคูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นร้อนแรงณตอนนี้เกี่ยวกับวงการเพลง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับแอดเป็นคนหนึ่งที่ติดตามผลงานของน้องลิซ่าตั้งแต่ยังสังกัดอยู่ภายใต้ค่าย วาย จี และพอเธอไม่ต่อสัญญากับทาง วาย จี และมาเปิดค่ายของตัวเองภายใต้ชื่อลาวก็เห็นว่าเธอได้เป็นอิสระแล้ว เธอหันหลังให้กับ วาย จี เพื่อเดินหน้าพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเธอสามารถที่จะเป็นนักร้องเดี่ยวได้ บนเส้นทางศิลปินของเธอ แน่นอนว่าความท้าทายของการเป็นศิลปินเดี่ยวของเธอนั้นเยอะมาก หนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือการแอนตี้จากชาวเกาหลีบางกลุ่ม ต้องเข้าใจนะว่าลิซ่านั้นสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับ วาย จี Entertainment และประเทศเกาหลีใต้เป็นเวลา เจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสาม และทั้งเกาหลีใต้เองก็มี K-pop เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ เหมือนอย่างที่ไทยเรายึดการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อลิซ่าปฏิเสธการต่อสัญญากับทาง วาย จี ก็หมายความว่าประเทศเกาหลีใต้นั้นขาดรายรับอันมหาศาลจากศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า มันก็เลยไม่แปลกที่จะมีสื่อเกาหลีบางสื่อตีข่าวเธอในทางเสียหายหาย ซึ่งตรงกันข้ามกับสื่อเวียดนาม ญี่ปุ่น อเมริกาและอเมริกาใต้ ตอนที่ลิซ่าปฏิเสธต่อสัญญากับทาง วาย จี แรกๆ ก็ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ทิศทางของเธอได้ว่า เธอจะไปในทิศทางไหนและทำอะไรบ้าง เมื่อเห็นว่าเธอตั้งบริษัทของเธอเอง และมีการร่วมมือกับทาง อาร์ ซี เอ Record เอฟ ซี ของเธอก็ได้แต่เคารพการตัดสินใจของเธอ และก็บอกว่าเธอทำถูกต้องแล้ว ที่เธอเลือกเดินบนเส้นทางเส้นนี้ เพราะเธอไม่ได้อยู่ภายใต้ อาร์ ซี เอ แต่เป็นการร่วมมือกัน เธอเองก็ยังสามารถทำอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ ดังนั้นเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์เพลง Rockstar ที่บ้านเกิดของเธอเอง ถูกช็อตใน เอ็ม วี ล้วนแล้วแต่ถูกถ่ายภายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเยาวราชไชน่าทาวน์ ย่านบางลำพู โรงหนังออสการ์ เมื่อชาวไทยเห็นว่าลิซ่าลูกสาวแห่งชาติเนี่ยทำเพื่อพวกเราขนาดนี้ เราจะไม่ทำอะไรเพื่อเธอบ้างเหรอ เมื่อเพลงถูกปล่อยออกมา ชาวไทยเองก็ตอบแทนน้องลิซ่าเต็มที่โดยการเข้าไปดูแล้วดูอีก บางคนวันละร้อยรอบก็มี บางคนก็แชร์ลิงก์ไปทาง Facebook จนถูก เอ ไอ Facebook บล็อกก็มีนะครับ จนเป็นที่มาของการมอบฉายาให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กว่าเป็น block star นะครับ ในขณะที่ชาวไทยและชาวโลกเห็นอกเห็นใจน้องลิซ่า เพราะรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้างตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่สังกัดอยู่กับ วาย จี Entertainment แต่กลับมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งที่มีแนวความคิดสวนทางกับความประสงค์ดีของคนต่างชาติ รายละเอียดของข่าวทาง Standard Pop มีดังนี้ครับ JENNIE ศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมมิ่งแตะ หนึ่งพัน ล้านครั้งเร็วที่สุดบน Spotify กับเพลง One of the Girls JENNIE วง Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กับเพลง One of the Girls ที่เธอและ Lily Rose Depp ไป featuring ให้กับ The Weeknd สามารถทำยอดสตรีมมิ่งแตะ หนึ่งพัน ล้านครั้งแล้วบน Spotify ซึ่งด้วยสถิตินี้ทำให้เธอกลายเป็นศิลปิน K-pop หญิงเดี่ยวที่มียอดพันล้านเร็วสุดบนแพลตฟอร์มนี้ One of the Girls เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง The Idol จากค่าย เอช บี โอ ที่ JENNIE ร่วมแสดงและร้องเพลงนี้กับ The Weeknd และ Lily Rose Depp เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในตอนนี้เพลง One of the Girls มียอดเข้าฟังมากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้งแล้ว ภายในระยะเวลาแค่ สามร้อยเจ็ดสิบหก วัน ดังนั้นตัวเลขนี้จึงทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวจาก K-pop คนแรกที่สร้างสถิตินี้ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้สถิตินี้ยังทำให้เธอกลายเป็นศิลปินหญิงในวงการ K-pop อีกหนึ่งคนที่มียอดสตรีมมิ่งแตะ หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify ร่วมกับเพื่อนร่วมวงของเธออย่างลิซ่า ส่วนเพลงลำดับถัดไปของเธอที่มียอดฟังสูงสุดใน Spotify ในฐานะศิลปินเดี่ยวก็คือโซโลกับยอดกว่า หกร้อยสามสิบ ล้านสตรีม ต่อกับโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวไทยหลายๆคนไม่พอใจ เพราะมองว่าเป็นข้อมูลที่บิดเบือน รายละเอียดของคอมเมนต์เหล่านั้นจะมีอย่างไรแอดจะพาไปดูนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรก จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าเขาขำได้บอไวสุดแต่ได้แค่นี้ เรามาตามด้วยมุมมองที่สอง จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ศิลปินหญิงเดียวคนเดียว แต่ไม่ได้ร้องคนเดียว แค่ feat เพลงดังติดหูเลยได้อวยยศจบปิ้งนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่สาม จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า เดี๋ยวนะ มันเป็นเพลงของ The Weeknd ไม่ใช่เหรอ เรามาตามด้วยมุมมองที่สี่ จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคือมันก็ไม่น่านับเป็นเดี่ยวได้เปล่าครับ แล้ว feat กับ The Weeknd ที่มียอดฟัง Spotify สูงที่สุดในโลก เรามาตามด้วยมุมมองที่ ห้า จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า เราคิดว่าเป็นเพลงของ The Weeknd ซะอีก ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของเพลงจริงๆ และผู้ร่วม feat ทุกคนนะ เรามาตามด้วยมุมมองที่ หก จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันชอบยายเกี่ยวนะ แต่ทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้มันขึ้น list เป็นของ The Weeknd feat กับ Lily Jennie แล้วยอด Spotify ของ The Weeknd เขาเยอะทุกเพลงอยู่แล้วนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ เจ็ด จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า คนฟังเพราะเป็นเพลงของ The Weeknd นะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ แปด จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ารัก JENNIE นะ แต่ paragraph ที่หนึ่งกับที่ สาม คือเขียนคนเดียวกันไหม สรุปทำสถิติจากอะไร และเพลงของศิลปินเดี่ยวอะไรก่อน เพลงนี้ร้องหลายคน แล้วอันที่ สาม บอกยอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านร่วมกับลิซ่าใจเย็นๆสาว ยอด Engage Page เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องถึงขั้นเอาคนมาตีกันนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ เก้า จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ารำคาญคนในเมนอ่านในหนังสือไม่แตกมั้ง มันไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงเดียวของ JENNIE นะ มันเขียนว่าศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปแล้วทำไม JENNIE ถึงจะไม่ได้สถิตินี้ จะร้องมากร้องน้อยก็มีชื่อ บางคนวอแตกมากแต่มีปัญญาแชะเขาได้แค่ในเน็ตนะครับผม ต่อกับมุมมองนี้นะครับก็มีชาวไทยคนหนึ่งตอบกลับว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีแค่มีส่วนรวมแค่นั้นนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของพี่น้องชาวไทยนะครับ ความเป็นจริงถ้าเป็นข่าวจริงก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ เพราะเป็นสิทธิ์ของทางสำนักข่าวแต่ชาวไทยบางกลุ่มก็มองว่า มันใช่เวลาไหมแทนที่จะ support ลิซ่าคนที่สร้างประโยชน์อันมหาศาลให้แก่ชาวไทยนะครับ กลับไปอวยคนอื่น บางท่านก็มองว่านักร้องเขาไม่ผิดหรอก เพราะเขาไม่รู้อะไรเลย คนที่ผิดคือผู้ที่ทำข่าวตั้งหากนะครับ ในมุมมองของแอดนะครับก็มองว่าช่วงที่ลิซ่าเริ่มทำทุกอย่างใหม่ในนามตัวเธอเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่เธอต้องการคงไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นกำลังใจจากชาวไทย และนั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเราพอจะทำได้ เพื่อเธอคนนี้แอดเองก็ทำคลิปเกี่ยวกับเธอ สิบ อี พี แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆก็เป็นการ support เธอไม่ว่าคนอื่นจะมองอย่างไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกครั้งที่ทำคลิปเสร็จผมก็จะเปิดฟังเพลงของน้อง สอง รอบ สาม รอบแล้วแต่นะครับ ทุกๆวันเลย เพื่อดันยอดวิวทาง YouTube ของเธอ แอดหวังว่าพี่ๆก็คงจะทำแบบนั้นเช่นกันนะครับผม เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พี่ๆทางบ้านมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ